โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม นี่เปิดคลิปเป็นแบบตัวเองละ นี่ แฟนเรียกใช้งานไปส่งของอีกแล้ว โอ้โหเฮียงานรีบเลยนะ น้องๆที่ดูคลิปอยู่ก็อย่าลอกเลียนแบบนะครับผมมันอันตรายนะ เย็ดเป็ด เอาวะฝ่าก็คือฝ่าไว้เฮีย เฉียวแล้วเว้ย ได้ปะขอ top speed เถอะ ว่าเครื่อง heat แน่เลยเนี่ย ไม่ heat หรอกมั้งเพิ่งเติมน้ำหล่อเย็นไป ไม่น่าจะ heat ง่ายหรอกเพราะว่า พวกนี้มัน เราดูแลตลอดอะนานๆเราซัดทีด้วย กล้องอัดอยู่ปะวะ ถ้ากล้องดับนี่ อัดอยู่วะ เฮ้ยอัดอยู่ โอ้โห พิมพ์ดีเอาสั้นๆเนอะ เอาสั้นๆพอก็ ว่างๆไม่รู้จะลงคลิปอะไรก็ถ้าใครอยากดูคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝาก คอมเมนต์ไว้หน่อยนะก็เดี๋ยว พี่จะลองหาดูนะ เพราะว่าคอนเทนต์ก็ช่วงนี้ก็คิดยากเนาะ ถ้ามีคอนเทนต์ถ้าไม่มีคอนเทนต์ก็จะขี่ไปบ่นไปนี่แหละ อันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่ามันไวอ่ะมันไวจริงๆอ่ะคือแบบกระทันหันนะ ก็เลยมาถ่ายคลิปได้ถ่ายคลิปก็ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมก็ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ